เออแจ็ค
ครับ
หนูเจียวเป็นไงมั่งเลยน่ะคือบ่เห็นแต่โดนหรอ
เออ แม่ก็ว่าสิถามคือกัน แม่ก็บ่เห็นแต่โดนโดน แม่ก็คิดฮอดอยู่เดะนี่
หืม พ่อกับแม่ก็ถามแปลกเนาะ หน้าตาเฮียจักคือแบ้นี่นะ โอ้ย บ่แม่นคุณหนูเจลถิ่มไปหาหนุ่มในเมืองหรอบ่
เอ้าบักนี่นี่กินข้าวหรือกินตีนกูฮะ
ยิงกันเด้อครับตีน เนี่ย
โอ้ยสูนี่ ยังมาหาเถียงกันใส่ปลาเขาวะ
หัว บ่กินละ หาเล่น Free Fire ดีกว่าช่วงนี้มีกิจกรรมใหญ่ปฏิบัติการเกาะสวรรค์ร่วมกับซีรีส์ทรชนคนปล้นโลกชุดแฟชั่นใหม่เพียบชุด skin ใหม่บ่อึดบ่มีเวลามานั่งเศร้า หาผู้สาวคือไผบางคนดอก ไปดิ
โอ๊ย หนูเจลเขาคงสิเรียนหนัก เขาว่างเขาสิมาเองนั่นล่ะลูก กินข้าวนั่น เอ้า
แม่นอยู่กินข้าวกินข้าว
สุวนานานา สุวนานานา พ่อแม่อ้ายถามหา ว่าผู้หญิงคนนั้นไปไสแล้วนะ ตอนนี้ก็ยามให้ยามนา เคยอยากได้เจ้าหันละมาสวยงามเวียกเฮือนเวียกซานอยู่บ้านมันคนหลายอ้ายผู้เดียวมันคงตายได้เจ้ามาคงสำบายครอบครัวของอ้ายเงินคำบ่ค่อยหลายหากให้แล้วบ่ต้องอายถ้าบ่ให้เจ้าอดตายแต่ว่าตอนนี้อ้ายอยากได้บังอ่อนแต่ครอบครัวทั้งฝั่งน้องนั้นยังบ่โอเคแต่ว่าอ้ายคนนี้บ่ได้แม่นคนโลเลแม่อ้ายคิดฮอดแต่เบเบแต่ว่าน้องฮู้บ่ พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผบ่ดุบ่เก่งอิหยังก็ได้ละเพียงอยากให้น้องละเป็นไผแม่เฮาถ้าเจ้าตกลงขออ้ายพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งละคงหักสองเฮาอ้ายมีแต่ท่าละคำตอบจากเจ้า
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้ย้านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไปกะฮู้ว่าอ้ายมันจนอีหลีโอ้โอ้โอ้ Yeah.
ไอ้ก็ฮู้ว่าไอ้มันจนไอ้ฮักแท้เด้อน้องหน้ามน บ่ต้องย้านว่าจะเสียใจเป็นตัวก็กบอาจจะบ่ให้เจ้านั้นต้องเหยียบตม ผู้สาวอื่นให้บ่ได้วน ใส่ใจเลยน้องหน้ามน อีเว้าแท้บ่มีโลเลแต่พ่อแม่ของเจ้านี่บ่โอเคไอ้ก็ยังงงแฮอยากให้น้องแก้มแดงอธิบายให้พ่อแม่เจ้าฟังว่าไอ้ฮักเจ้าหลายถ้านายมันจนแต่ว่าเจ้าบ่ต้องอายถ้าเจ้าอยากได้อีหยังไอ้ก็ให้เจ้าได้เพียงแต่เจ้านั้นบอกมาว่าต้องการอีหยังไอ้ก็ให้เจ้าได้ตามที่สมใจหวังมีแต่เจ้าผู้เดียวและบ่มีลับหลังไอ้ขอสัญญาจะบ่ให้
พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผบ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้ละเพียงอยากให้น้องละเป็นไผแม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพ่ออ้ายพร้อมจัดละวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งละของหักสองเฮาอ้ายมีแต่ท่าละคำตอบจากเจ้า
ผิดหวั ง
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้ย้านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไปกะฮู้ว่าอ้ายมันจน อีหลีโอ้โอ้โอ้
คำคมผมอาจจะบ่เสียบ แต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยนา ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นา ถ้าคบกับอายจะบ่ให้มีน้ำตา มีแต่อายสิพาน้องไปไถนา ไปหาสมองแล้วไปหาจับปลาอะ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 อาจะมีเพียงเจ้าตลอดไป อะอะอาจะบ่เหตุให้เจ้าเสียใจ อะอะอาอยากให้พ่อแม่น้องนั้นเห็นใจ อะอะอาเพราะว่าผมนั้นโคตรไง พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอะไรก็ได้เพียงอยากได้น้องเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพ่อผมพร้อมจัดลำวงและเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งความหักสองเฮาไอ้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้า
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้เจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไปกะฮู้ว่าอ้ายมันจน อีหลีโอ้
อยู่ในเมืองคือสิลืมเราแล้วเนาะ
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
อิหยังอีก มากวนกูติ
บ่แม่นโอ้คิดแต่แนวเดียวเนาะเจ้านี่เบิ่งผู้ใดมา
กะ
เดี๋ยวเบิ่ง
ผู้ใดมาอีก
แทนแทน
เจียว หอมเนาะ
โอ้ย พอแล้วจะบอก โอ้ย อยากอายเขานั่น
เขาคิดฮอดเนาะ บ่คิดฮอดเขาติ
บ่คิดฮอดสิมาหาติ
อันเจ้าของบ่คิดฮอดเขาติ
บ่ บ่คิดฮอดน้อยแต่คิดฮอดหลายหลาย
มาก่อนนะ
ไม่ ต้องมาไก่เลย
ก็เขายังกอดได้เขากอดบ่ได้
แล้วแต่
เออ แล้วพากันเห็นพ่อกับแม่ไปล่ะ
พอแล้วแม่บอกว่าพ่อกำลังจับปลามาเฮ็ดแนวกินแลงให้ทากินข้าวนำกัน
นี่ระหว่างท่าเรา มาเล่น Free Fire กัน
ดีคือกัน ช่วงนี้ Free Fire มีกิจกรรมมากมาย ทั้งชุดแฟชั่น ชุดจิ้งจอกขาวอ้ายอยากได้มากๆเลย
เว้าแล้วอ้ายบ่อยากสิคุยดอก อ้ายได้มาแล้วชุดจิ้งจอกขาวนี่ ไปเบิ่ง
ไส มาเบิ่งกันนะ หู ชุดหล่อแล้วก็เท่บักคักเลยคันซั้นเราต้องฟ้าวไปซูมเอาแล้วล่ะ
ไหนไหนเกม Free Fire ตอนนี้ก็มีกิจกรรมปล้นโลกครั้งยิ่งใหญ่ในเกาะสวรรค์แล้ว กะซั้น ตอนนี้อ้ายขอปล้นจุเกี่ยวก่อนก็แล้วกัน
อยากอายเขา
โอ๊ย มาฮอดขั้นนี้แล้วบ่ต้องอายแล้วล่ะ
ปะ อ้ายสิพาไปซุมเอาชุดจิ้งจอกขาวอยู่เทิงเรือน
ก็ได้
ปะ
ไปกันเด้อ
เหลือแต่เราแล้ว ขอซะเนาะ
พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผบ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้ละเพียงอยากให้น้องละเป็นไผแม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพ่ออ้ายพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งละของหักสองเฮาอ้ายมีแต่ท่าละคำตอบจากเจ้า
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มี